หนุ่มสาวกันใหม่ ใจใน GH 3
สวัสดีค่ะ วันนี้วรพศรสศิโรจน์โสพลนะคะ มาเยี่ยมลูกค้าถึงจังหวัดราชบุรีนะคะอำเนินสเอ่ออำเภอดำเนินสะดวกนะคะ เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวดีกว่าว่าชื่ออะไรนะคะ เรียนเชิญค่ะ
ครับผมชื่ออ่าสัญชัยครับสิริพิทักษ์ชัยฮะอายุสี่สิบสองปีครับ
ค่ะ ชื่อเล่นก็ได้ค่ะพี่
ชื่อเทียมครับ
พี่เทียมนะคะ พี่เทียมค่ะก่อนที่จะทาน GH 3 เนี่ยมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
ก็ มัน เวลาเดินขึ้นที่สูงขึ้นบันไดฮะจะมีอาการแบบเสียวหัวเข่า
อืม
เสียวแบบบางทีก็ต้องเอาแขนเอ่อลงไปพยุงอะฮะบางทีมันขึ้นไม่ไหวเสียวมาก
อืม อ๋อ อาการที่ว่านี้เป็นมากี่ปีแล้วคะพี่
เพิ่งจะเป็น
อืม
แต่ก่อนนี้เมื่อก่อนนี้สักปีหนึ่งเพิ่งก็มีอาการนิดหน่อยครับแต่ว่าช่วงที่ก่อนหน้าจะกินยาเนี่ย ประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ยเป็นทั้งอาทิตย์เลย แล้วพอดีได้ฟังรายการก็เลยแบบ
อืม
ยังไงนะนึกอะไรไม่ออกอ่ะเลยลองดูสักเอาเป็นยังไงว่าสักสักกล่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ตัดสินตัดสินใจซื้อมารับประทานกล่องแรกนะคะ ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะพี่
กล่องแรกเออดีครับสาม สามวันกินไปสามวันฮะ อาการเบาขึ้นอ่าการเดินอะไรดีขึ้น
อืม อืม
อ่า
นะคะ ตอนนี้ทานไปแล้วกี่กล่องคะพี่
สองสามสามแล้วฮะสาม
สามกล่องแล้วนะคะ
สามกล่อง
ก็รับประทานตามที่แนะนำใช่ไหมคะพี่
ครับผม
ก็คือเช้าสองก่อนนอนสองค่ะ
ใช่
พี่สัญชัยคะนอกเหนือจากผลลัพธ์ที่ได้เรื่องของอาการปวดเข่าที่ดีขึ้นนะคะ มีอย่างอื่นไหมคะที่เราเห็นชัดๆว่าเราดีขึ้นหลังจากรับประทานอาหารอาหารเสริมที่ชื่อว่า GH 3
ก็ <coughs> เดี๋ยวนะ
ได้สังเกตตัวเองไหมคะ
เออตื่นนอน มันจะไม่มีอาการแบบกระปกกระเปรี้ย
อื
เออรู้สึกว่ามันตื่นแล้วมันไม่มีการว่าเหมือนกับว่าไงนะนอนไม่เต็มหรืออะไรอย่างเงี้ย
ม อืม
สดชื่น
อืม
ไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่ตื่นมาเหมือนปกกระเปรี้ยอยากแบบไงอยากล้มนอนต่ออะไรเงี้ย
อืม ตอนนี้ก็สดชื่น
ตอนนี้สดชื่นกว่า
กระปรี้กระเปร่าเลยนะคะ
ฮะบางทีดึกๆมาก็
กลางคืนนอน ค่ะ
ไม่มีหา
อืม นอนหลับสนิทไหมคะพี่
สนิทเลย
อืม นอนหลับสนิทนะคะ ก็พี่พี่เทียมนะคะ ตอนนี้ผลลัพธ์ชัดๆ ก็คือได้เรื่องของอาการปวดเข่าที่ดีขึ้นนะคะ อาการที่เคยเอ่อตื่นเช้ามานะคะ ไม่ค่อยสดชื่น ไม่ค่อยกระปรี้กระเปร่านะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะ ค่ะ น้องสอนในนามของบริษัทดีนอนนะคะ ต้องขอบพระคุณพี่เทียมเป็นอย่างสูงที่ได้แชร์ประสบการณ์ดีๆ พี่เทียมคะน้องสอนว่ามีลูกค้ามีผู้ฟังทางบ้านอีกหลาย ๆ คนเลย ที่มีปัญหาเรื่องปวดหัวเข่า ที่มีปัญหาเรื่องตื่นนอนมาแล้วงัวเงียไม่อยากจะตื่น อยากจะให้พี่เทียมนะคะ ฝากเกี่ยวกับ GH 3 นะคะ ให้กับผู้ฟังแล้วก็ผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ พูดจากใจอะไรก็ได้ค่ะพี่
เอ่อ ใครไม่แน่ใจก็ ลองสักกล่องหนึ่งก่อนก็ได้ครับแล้วก็ดูว่าอาการเป็นอย่างไร ครับถ้าดีแล้วก็ สั่งต่อได้
อืมและสำหรับตัวพี่เทียม พี่เทียมคิดว่าอาหารเสริมที่ชื่อว่า GH ทรี เป็นยังไงคะพี่
<laughs> อืมผมก็ว่าดีนะ เพราะว่ายังไงซะถ้าเกิดว่ายังไงล่ะ ไปหาหมอ ผมก็ต้องจ่ายระดับนี้อยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่า ยาจ่ายจ่ายมาก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
ใช่ไหมถ้ายาเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยบางทีมันก็ไม่หายก็ต้องต่อ
ค่ะ ก็ต้องต่อ
ใช่มันก็ยังไงล่ะ มันก็พอกับซื้อยา
อืม
ซื้อซื้ออาหารเสริมอะฮะ
อืม
ใช่ไหม
นะคะ
แล้วก็กินไปมากๆมีผล
กับร่างกายอีกในระยะยาวนะคะ
อ่าใช่ <laughs> โรคกระเพาะก็ถามหาเออเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ ค่ะ
อืม
นี่ก็เป็นมุมมองของพี่เทียมนะคะที่รับประทานอาหารเสริมเพราะว่าไม่อยากจะทานยานะคะ ท่านผู้ฟังคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ถ้ามุมมองของพี่เทียมนะคะมีประโยชน์กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้เกี่ยวกับ GH ทรี นะคะว่าตัวท่านมีปัญหาสุขภาพเรื่องใดก็แล้วแต่ท่านทานได้หรือไม่ควรทานแบบไหนนะคะพวกเรายินดีรับสายค่ะตอนนี้น้องสอนแล้วก็พี่เทียมต้องลาทุกท่านไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ